ไปยังแม่อำมานี่ คือฮ้องเลย อุ้ย ครับผม
อุ้ย ตั้ง
บานเลย ทั้งบานทั้งจุ่ม
จ้ะ
อุ้ย ครับผม
จุ่ม อุ้ย จ้ะ
เอา เก็บเลย ตั้งแถวกันเลยครับอันนี้ เอา คุณครับ เอามาแต่ผลเนาะ
จ้ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านแล้วครับผม ที่เข้ามารับชมช่องเลาะอีสานครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนแล้วครับผม มื้อนี้ก็พบพ้อทักทายกันอีกคือเก่าครับ ครับ ในมื้อเช้า เอ้า มื้อนี้พบพ้อกันวันที่ เช้าวันที่เท่าไหร่
จ้า เสาร์วันที่ 15 กรกฎาคม 2567 จ้า
ครับผม มื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าเห็ดอีกคือเก่าแล้วครับผม
จ้า
หลังจากว่างก็ได้ไปตาหนึ่งเนาะ
จ้า
ครับ มื้อนี้ก็มาลุ้นไปตามกันอีกคือเก่าครับผม ไปโชคสิมันมาเนาะครับผม ครับผม ไปกันเลยครับผม เอา ช็อตแรกแหกมานเฮาเนาะ
จ้ะ
เห็ดระโงกเหลืองครับ กำลังแตกมาใหม่ครับผม เหลือกเหลือก
เหลือก
มีหน่อยพอดบ่ อุ้ย มีหน่อยพอดี ดอกอยู่ลึก
อยู่ลึกไง
นี่ก็เห็นสี่จูมสี่ดอกแล้วครับผม
จ้ะ โอ้ย
ไข่ก็มีอยู่ครับนี่ เดี๋ยวสิเก็บถัดไปนะครับ เอา เป็นไข่ครับบัด เป็นก่อนบ่
ตัวนี้ก่อน
ไข่บ่ใหญ่ปานใดเนาะ เห็ดระโงกเหลือง
จ้ะ
แต่ก็ใหญ่อยู่ครับ ต้องเป็นเอาไว้ก็บ่ได้นะครับ เอาไว้ก็บ่ได้เก็บ แม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้ บุญไว้
น่ะ จ้ะ
ไข่เห็ดระโงกเหลือง ไข่นี่ครับผม เปิดช็อตมาได้เห็ดระโงกครับบัดนี้ เอาเลย
นี่อันนี้เนาะ เอาไข่นำเนาะ โอ้โห
เก็บ เอาเก็บเลย
มีไข่ โอ้โห
โอ้ ไข่หน่อย เอาไว้ เอาไว้ นี่สองจุ่มเนาะ มาก็ตี 5 6 โมงเช้าแล้วครับผม
6 โมงเช้าเลย
ครับ ก็ใส่เบ็ดก่อน จะเข้าเนาะ
จ้ะ
เอาอีกสามไข่หน่อยๆเนาะ แล้วแต่ไข่ครับ เห็ดระโงกอะ ว่างก็เห็นแหน่อยู่บ่หลายปานใดเนาะ
จ้ะ
เอาลองตามไปลุ้นกันอีกครับมื้อนี้ ปล่อยสองจุ่มหน่อยครับผม เห็ดระโงกเหลืองคือเก่า โอ้ย บ่ได้อันนี้เลยครับ ก็เป็นเห็ดบานครับบัดนี้ ก็สิดอกครับ ถูกไหมครับ หักสัก ไข่หน่อยเพิ่นครับผม เห็ดระโงกเหลืองครับผม ทิศทางเนาะ ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะงวดนี้
จ้ะ
ครับผม งวดที่สามเลย ดอกพอดีงามอยู่เนาะ
จ้ะ
เหลือง บ่เห็นหมู่ใหญ่ปานใดเนาะ
จ้ะ
เห็นอยู่หมู่ละสามสี่ห้าดอกโอ้ย
อุ้ย
แพ็คสองเลยนะ
อุ้ย
ครับผม เหลืองงามๆเลยครับผม อีกสองดอกครับผม ตามมาเห็ดระโงกเนาะมื้อนี้
จ้ะ
สิพ้อนำเขาบ่ครับผมมื้อนี้ เต็มตาบ่ครับ พ้ออีกแล้วครับ เห็ดระโงกหมู่หนึ่งครับผม เป็นไข่เป็นจูมเลยครับพี่ ยาวพี่ครับผม พี่ครับผม ครับผม เป็นไข่ไปเลยครับผม เลือดขาวเลยครับผม เอาครับ เก็บเลยครับ โอ้เนาะ เป็นไข่ครับ ส่วนมากเป็นไข่เนาะมื้อนี้
จ้ะ
เป็นสายๆมานี่เป็นจูมไปเลยแหล้วรุ่นนี้เนาะ
จ้ะ
เอา ตัวน้อยเอาไปนะ ไปเก็บใหม่ มี พี่ โอ้ย รุ่นนี้เด้นี่ สุดยอดเลยนะรุ่นนี้ ยังมาอีกครับผม
ออกหมู่ใหญ่อยู่เด้จ้ะ
โอ้โห หมู่ใหญ่เลยครับนี่ ถือว่าหมู่แรกเนาะ นี่เนาะ นี่ ตรงนั้น โอ้ย
งาม
เป็นไข่ครับอันนี้ น้ำเลยเด้อ น้ำ น้ำ โอ้ เราแตกไข่กันครับ ดอกมันใหญ่เนาะ เอาเลย
จ้ะ
ครับผม หมูแหละครับผม กดตาเลย โอ้ย ไปได้คือ
ตามห้างต้นห้างคนเด้อนี่
มีดอกเดียวเนาะ โอ้ยอย่างงามครับผม ดอกบานสองดอกครับผม ดอกพอดีงามครับ เป็นดอกบานครับมัน
จ้ะ
เปลี่ยนไม้แล้วครับเป็นไม้ซองเมืองพระลานเนาะ
จ้ะ
บานดอกบานหลายครับผม ออกมาหลายมือ
บ้านจนเสียเอง
บานจนเปื่อยไปแล้วผม เจ็บ บานครับผมโอ้ยหลายดอกเลย หักแต่ดอกมันตัวมันเหลือ บานเปื่อย ครับผม เสียราคาบ่ได้ขึ้นมาเนาะบ่ได้ขึ้นมาซองมือ ผมเป็นสองจูมครับ ในศอกหินครับผมเอาตัวนี้ก่อนมา
อ๋อ
กระหลุนนี้ไข่แม่เนาะ
จ้ะ
ขอกันบานนะครับ10 กว่าดอกเลย โอ้โหจูมงาม ดอกน้อยๆครับ สะสมไปเรื่อยครับมันนี่กัน ทัดคนละฟังกันมาครับผม
อ๋อ
ดอกบัวใหญ่เนาะเห็ดพระลานเนาะ มันนี่ เอ้ากรีดนะครับดอกน้อยเนี่ยบ่ค่อยเห็นอยู่ในไหมเนาะ
จ้ะ
โอ้ เอาขึ้นมาเลย
อืม
ดอกบัวใหญ่ครับผม พอเรื่อยอยู่เนาะ
จ้ะ
ก็ถือว่าออกอยู่ครับผม ออกอยู่ข้างทางเฮ็ดเฟิงอีตันเฮ็ดเฟิงตับเต่าครับผม
จ้ะ
อีกดอกหนึ่งครับ อย่างงามคือกัน เป็นเห็ดองสมเนาะ
จ้ะ
เราเห็นดอกหนึ่งครับผม โอ้บานเลยครับเนาะ
จ้ะ
บานหักเอาแต่ดอกมันครับผม บานฝนมาตกห่ำยัง แข็งแน่อยู่ แข็งอะไรอยู่
จ้ะ ตัวนี้ละ
โอ้ยมาพอดอกบานมาครับ
จ้ะ
บ่ได้ขึ้นมาเป็นเดือนแล้วเนาะ
จ้ะ
ไม้ ทางนี้ครับผม
อืม
โอ้ยครับผม บานนี้
มันไปแกงแสบคือเก่าเนาะ
บานยังแข็งยังงามอยู่หรอกครับผม ครับยาวไปพุ่นเลยครับ
อืม
โอ้
บานเป็นบาน
เดี๋ยวดอกก่อนนี่ โอ้ครับผม
เป็นท้ายเลยเนาะ
เป็นสายยาวผมเลยครับผม
โอ้
มาพอตอน
จูมด้วย
จูมเด้เนาะไปเก็บมวนเนาะ หกนี่ครับผม ออกอยู่หกแน่เนาะ
จ้ะ
โอ้สามดอกงาม โอ้สามดอก
ถอดเอาเลยไปเนี่ย
ถอดเลยถอดดึงเลย โอ้ย ตั้งแถวกันเลยครับอันนี้ เอาครับ เอามาใส่ผลเนาะ
จ้ะ
ครับ กันรุ่นนี้ อยู่หันบานเนาะ
จ้ะ
ออกทัดกันมาเลยครับนี่ครับ <laughs> คือว่าหมูใหญ่อยู่ยาวต่อกันมาเลย อยู่ไต่ไปตองเนี่ยก็พอเห็นไปอยู่หกเนี่ยครับผมเห็นลง สีสม
แพ็คคู่
ดอกงามเลย มาที่สอง หมดสองแล้วสามซ้ำนี่ ลงหน่อยนึง อย่างนี้ไม่เอามานี่ คือห่องเลย
นะ
อุ้ยครับผม
อุ้ยต่างเลย
บานทั้งบานทั้งจุ่ม
จ้ะ
อุ้ยครับผม
จุ่ม อุ้ยน่าจ้ะ
เอาเก็บเลยครับ อุ้ยเนาะออกคักนี่ โอ้ยแต่มาเมื่อวานนี้ คือจุ่มปะเนาะ
เดี๋ยวจุ่มน่ะที่เราจะนี่สิได้ไข่
โอ้ตัวนี้จะเป็นไข่เลยล่ะ ออกทั่วอยู่เนาะ
จ้ะ
ผมเคยได้เก็บครับผมนี่โอ้ยครับผมนี่ ขาสั่นเลยบ่พอกันพอแบบ โอ้ยครับ สลายเลย
จ้ะ เอาเนาะ
เอาต่ำๆเลยเอาขา
บ่เอาขาดอก
เอาไปซ้ำได้ละ แต่เมื่อวานนี้ เราถามถึงเลยครับนี่หัวเป็น ทีมนะเนาะ
หมูเดียวจิ้ม
หมูนี่
เลย
ครับ โอ้ยเนาะ ก่อนบานก่อน โมโหว่าออกเนาะข้างบนเนาะ
อยู่ข้างล่างหัว
หาอยู่ปลาลางอยู่ครับผม มันนี่เขาสองไม้
มาส่องเบิง
ขึ้นมาสองเบิ่งครับผม
ไม้เทิง
เอาว่ามันเลยละอาเทียนแบบนี้ครับผม พี่เอาจูมเพิ่น ครับผม เต็มตาเนาะทั้งบานทั้งจูม อีกสองจูมครับผม
อือฮึ ไปจ้ะ
เห็ดระโงกเหลืองครับผมล้วนๆเลยเนาะ
จ้ะ
กำลังเพาะเห็ดระโงกขาวครับมื้อ ก็เห็นดอกเดียวเนาะ
จ้ะ
ตามไปเบิ่งเรื่อยๆครับผมมื้อนี้ เห็ดระโงกขาวครับผมบัดนี้
จ้ะ
อู้หน่อสิดอกใหญ่เด้ครับเพิ่นขึ้นมาเนาะ
จ้ะ
ไข่ใหญ่ครับผม กำลังแตกไข่เนาะ ครับผมครับตัดกันใหม่ครับ เอาไข่กันก่อนเนาะ เป็นเห็ดระโงกขาวครับผม
เดินเห็ดระโงกขาวเนาะ นี่ของแท้เพิ่นเสร็จ
นี่ครับผมบาด ฟูขึ้นกันดูนี่โอ้ย นะแล้วพอพออีกคนงั้นพอหน้าอีกคนเนาะ
จ้ะ
สีเหลืองสีแดงครับผม เอาครับเป็นเห็ดระโงกเหลืองครับบัด เห็ดระโงกสมเนาะ
จ้ะ
จุ่มหนึ่งครับ มาพอเป็นดอกบานครับฝั่งคนละฝั่งคอนครับผม โอ้เนาะ สองจุ่มครับผม
จุ่มน้อยเนาะ
โอ้ยบานไปแล้ว
นี่เพิ่นบานเสไปเองเพิ่น
มาบานครับ เห็ดระโงกขาวบานครับมันอู้ดอกมันใหญ่เลยครับผมสองดอกครับผมอู้ย ดอก ครับผม ขออีกจุ่มหน่อยนึงครับผม
จ้ะ
สามสี่ดอกสองจุ่มไข่ก็มีครับ
ไปเรื่อย
ไข่เป็นเนาะ ดอกบานก็เห็นอยู่เนาะแต่ว่ายังเห็นไข่ขึ้นมาเรื่อยอยู่ ครับ ไข่เห็ดระโงกเหลืองหน่อยพออยู่ข้างทางครับบ้านนี้คือเราครับผม นี่ครับถนน
เดี๋ยวออก
โอ้ย
บานมื้อเช้านี้เนาะ
ที่ทางแล้วก็ขี่รถไกลเนาะ
มากันนะ
เหลือสองจูมเนาะแต่ว่าบ่เหลือครับผมข้างในอยู่ครับผม
เพิ่นกำลังบานนะ
บานก็ยังแข็งยังงามอยู่หรอก เนาะ หกแน่อ่ะกินเลย
จ้ะ ดอกงามได้ละ จ้ะ
เอามาปล่อยอีกสามดอกสามจูมครับ เริ่มงามครับ ผม อีกสองครับผม ดอกไม้ใหญ่ปานใดครับ
จ้ะ ลูกจุ่มหน่อยนึงจ้ะ จ้ะ เป็นเห็ดเผิงข้ามด้วยจ้า ดอกใหญ่ๆงามๆเลยจ้ามื้อนี้ พุ่นน่ะ ปาดค่ะ ดอกค่ะ จูมจ้ะ เป็นเห็ดระโงกจ้ะ สองจูมเลยจ้ะ งามจ้ะ เป็นอีกจูมจ้ะ ยังงามเลย เป็นเห็ดกอจ้า เห็ดกอแกงแดงแกงหวานจ้า อีกดอกจ้า ยังงามเลยจ้ะ จ้ะ ขางามเลยจ้ะ ดอกจ้า
ครับผม มื้อนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับ ประมาณ 4 โมงเช้ากว่าแล้วครับผม ก็มาเบิ่งผลงานครับมื้อนี้ ว่าได้น้อยได้หลาย ได้เห็ดหยังแหน่เนาะ แม่เนาะ เอาครับผม เบิ่งกันเลยครับผม
ก็สิเป็นเห็ดระโงกนะจ้ะ
มื้อนี้เป็นเห็ดระโงกครับ เป็นระโงกหลักๆ เนาะ
จ้ะ
ตัวนี้เป็นตูมๆ เนี่ยครับ ตานี่ครับผม ครับ ตานี่จะเป็นบานครับ เอาใส่ถุงเนาะ
จ้ะ
เป็นดอกบาน เก็บมานำครับผม ใส่ถุงครับผม นี่เป็นตูมเนาะ ใส่ตานี่ คนละตาครับ ก็ถือว่าหมานครับผม เป็นเห็ดระโงกเนาะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปคือเก่าครับผม แต่มาคลิปก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจ เพื่อจะบ่ได้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ครับผม จากช่องเลาะอีสานกับบ่าวไม้กับสาวออมเนาะครับผม ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า